Now adding some seafood. More?
Yeah. Whoa.
Whoa.
That Pajeon is so thick.
See ya.
ใครชอบดูซีรีส์เกาหลียกมือขึ้นครับ ค่ะ
Go ahead.
ใครทราบไหมครับว่าเมนูที่เขากินกันเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่าอะไร จริงๆเมนูนี้ก็ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยว่าไปแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะทำเมนูที่ว่านี้ได้เหมือนเขาหรือเปล่า เมนูวันนี้เรามาทำแพนเค้กเกาหลีครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่า Pajeon Pajeon อะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆ แล้วก็ทิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆ จะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบแบบของเรานะครับ ของเมนูที่เรียกว่า Pajeon กันเลยครับ หรือว่าแพนเค้กเกาหลีนั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับ ก็เนื้อปลาครับ วันนี้ใช้เป็นเนื้อปลาทับทิม หนึ่งตัวนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ส่วนต่อไปนะครับที่จะเป็นแป้งทำเป็นเนื้อแพนเค้กเนี่ยเราก็ใช้แป้งสองอย่างแล้วกันนะครับ เป็นแป้งข้าวโพดสักประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะครับ แล้วก็แป้งแบบประเภทแป้งทอดกรอบนะครับ อีกประมาณสักครึ่งถ้วยแล้วกัน ผสมน้ำอีกสักแก้วหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มเพิ่มรสชาตินะครับ ก็ใส่ผงปรุงรสประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ยังมีเกลืออีกประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับ ผสมเข้าไปเลย ตัวเนื้อแป้งมันก็จะได้อร่อยด้วยนะครับ นอกจากเนื้อแป้งแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เห็นในคลิปก็คือตัวต้นหอมนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ต้นหอมพิเศษอะไรหรือเปล่า แต่ว่าใช้ต้นหอมปกติของเราก็น่าจะได้นะครับ ต้นใหญ่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาตัดให้มันเข้ากับพอดีกับกระทะก็น่าจะดีนะครับ แล้วก็มีไข่ไก่ครับ เก็บก็ตีตีตีแล้วก็มาราดด้วยเช่นกัน ก็เห็นเขาทำนะครับ แล้วก็ยังมีผมกะว่าเติมพริกสักหน่อยแล้วกัน เพื่อที่ว่ารสชาติมันจะได้แบบไทยๆหน่อย มีความอร่อยอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เพื่อที่จะได้เป็นน้ำจิ้มอร่อยๆสำหรับแพนเค้กของเรา ก็มีตัว soy sauce ครับ หรือซีอิ๊ว ก็ใช้เป็นซีอิ๊วของเกาหลีแล้วกันนะครับ แล้วก็มี apple vinegar ครับ ประมาณว่าน้ำส้มสายชูแบบประเภทใส่เป็นกลิ่นแอปเปิลนะครับของเกาหลีเช่นกัน แล้วก็เป็นผงพริกเกาหลีนะครับ งาขาวนะครับ เพื่อที่เอามาผสมกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้ว เรามาเตรียมซอยเนื้อปลากันก่อนได้เลยครับ อ่ะ มาจัดการซอยเนื้อปลาครับเอาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วกันตามที่เราอยากจะได้นะครับ ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะ ก็เดี๋ยวลองกะซอยประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เก็บเนื้อปลาไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นต้นหอมแล้วก็พริกครับ สำหรับต้นหอมนะครับ เราก็ลองดูว่ากระทะเราประมาณไหน แล้วเราก็ซอยประมาณนั้นนะ อ่ะ ไม่ได้ไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกัน แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้ซอยใส่ตัวตัวน้ำจิ้มของเรา เตรียมต้นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเตรียมเนื้อแป้งกันครับ ทั้งแป้งข้าวโพด แล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับผสมด้วยกัน ใส่เกลือครับผสมเกลือเข้าไป แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับ จะได้หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างครับเข้าด้วยกัน มันจะได้เข้าเนื้อกันหน่อยผสมเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำครับนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเหลวไปไหมหรือข้นไปไหมนะครับเพราะว่ามันจริงๆมันก็ไม่ควรข้นเกินไป อ่ามันควรจะอย่างนั้นนะมันควรจะมีความหนืดมือบ้างนะครับ อ่าตอนนี้แป้งได้เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บแป้งไว้ก่อน วางแป้งไว้แล้วก็เรามาตีไข่ครับ แป้งเรียบร้อยไข่เรียบร้อย มาทำน้ำจิ้มกันนะครับก็ซอยซอสนี่สองช้อนโต๊ะมั้งเนี่ยใส่เข้าไปเลยเต็มเต็มแล้วก็ตามด้วย apple vinegar นะครับอืม แล้วก็ยังมีพริกพริก เกาหลีใส่เข้าไปหน่อย ต้นหอมซอยนะครับต้นหอมซอยที่เราซอยไว้เมื่อกี้แล้วก็สุดท้ายงาครับ อืม ซอยไว้สวยๆได้น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วต่อไปมาลุ้นกันครับว่าแพนเค้กของเราหน้าตาจะเป็นยังไงลงน้ำมันไว้ประมาณหนึ่งแล้วกัน โอเคครับแล้วก็เอาตัว นี่ คลุกๆลงมาเลย เสร็จเรียบร้อย น้ำมันมันเริ่มร้อนเราก็เอานี่ลงได้เลย <laughs> ลุ้นกันดูครับว่าจะได้ไหม จะได้อย่างในหนังไหม เสร็จแล้วเราก็เอาแป้ง แป้งผสมกับปลา เนื้อปลา <coughs> ชุบเนื้อปลาไปด้วย ถ้าแป้งเยอะหน่อยมันก็จะได้เป็นแผ่นเยอะหน่อยเนาะ เหมือนทำหอยทอดบ้านเราเลยป่ะอารมณ์ เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันมาลุ้นลุ้นลุ้น นี่อารมณ์ลุ้นทั้งนั้นเลย อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเนื้อปลาครับ เนื้อปลา แต่สำหรับใครที่อยากจะใช้เป็นเนื้ออย่างอื่นก็ได้นะครับเป็นแบบว่าประเภททะเลจะกุ้งหอยปูปลา ปลาหมึกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่หรือว่าแม้กระทั่งหมู ปล่อยมันทอดไปเรื่อยๆเนาะมันทอดไปเรื่อยๆแพนเค้กเนื้อปลา อ่ะพริกพริกพริกเอาพริกลง พริกวางนี่ ทั่วทั่วทั่ว ใครคิดว่ามันจะดีใครคิดว่ามันจะเละเรามาทายกันดีกว่า เห็นเข้าไข่ใช่ไหม เอาไข่ลงข้างบน ก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะครับปล่อยให้มันแบบเหมือนกับคลุกไปเรื่อยๆลุ้นนะลุ้นนะหนึ่งสอง โอ้ โห เอ้ยเอ้ย เป็นรูปเป็นร่างฮะ เออ พอใช้ได้พอใช้ได้ ผมว่าได้แล้วนะครับเราก็เอาออกจากกระทะ มาใส่จานได้เลยนี่ ว่ายังไงล่ะวาลา เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Pajeon แพนเค้กเกาหลีของเราก็เดี๋ยวเราผ่าเป็นชิ้นๆได้เลยแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มโอ้ อืม มันมีความกรอบไอตัวแป้งพอเราผสมมันนั่นเข้าไปอ่ะ มันก็ได้ได้ได้อยู่นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยวันนี้ได้ลองทำเมนูแปลกๆกันดูนะครับ Pajeon แพนเค้กเกาหลีก็ครั้งแรกออกมาได้ขนาดนี้ก็ผมว่า น่าภูมิใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์กันด้วยแล้วก็ถ้าหากว่าชอบกันจริงๆมอบหัวใจให้กันด้วยก็ยิ่งดีนะครับเป็นการสนับสนุนรายการด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับ ฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับปอเจริญฟาร์มก็มีพันธุ์ปลาหลากหลายให้ท่านเลือกนะครับแล้วก็ยังให้คำปรึกษาการแนะนำการเลี้ยงปลาเป็นอย่างดีติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ